สวัสดีครับ ผมมีข่าวดีที่จะเรียนให้ผู้ที่สนใจและติดตาม นวัตกรรมของแอปโก้ได้ทราบครับ ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ พันธมิตรจากประเทศจีน สั่งวัตถุดิบที่ใช้ในการบรรจุแคปซูลเพื่อดูแลผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อใช้ ในโครงการ รักษามะเร็งในประชาชนชาวจีนทั่วประเทศจีนครับ งานนี้มันก็เกิดขึ้นจากการที่ เขาได้ทดสอบ นวัตกรรมของเรา อยู่ระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็พบว่าในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งซึ่งไม่รักษาแล้ว หมอไม่ดูต่อแล้ว ก็ได้มีการใช้ นวัตกรรมของเรา พบว่า ผู้ป่วยเหล่านี้ สุขภาพดีขึ้นไม่ทรมาน กลุ่มที่สอง ที่เขานำไปใช้ในการทดสอบ ก็คือกลุ่มที่อยู่ในระหว่างการทำเคมีและรังสีบำบัด ซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงเยอะมาก ก็ปรากฏว่ากลุ่มเหล่านี้ เมื่อใช้ นวัตกรรมของเราควบคู่ไปแล้ว ผลข้างเคียงของเคมีบำบัดและรังสีบำบัด มันหายไปหมดเลย แล้วก็ทำให้หายจากมะเร็งได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วย และในกลุ่มที่สามครับ ในระหว่างการฟื้นฟู ก็พบว่าทุกๆคนสุขภาพดีขึ้นหมดเลยครับ อย่างรวดเร็วด้วย ซึ่งผลที่น่าพอใจนี้ก็จะทำให้เขาตัดสินใจที่สั่งวัตถุดิบของเรา แล้วก็จะรักษามะเร็ง ให้ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศจีน โดยหวังว่าเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เขาจะรักษาอยู่ หนึ่งล้านคนครับ เราอาจจะผลิตไม่ทัน แต่ยังไงก็ตามเราก็จะผลิตให้มันมากที่สุดที่จะมากได้ เพื่อจะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย เพื่อจะสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย ว่าเรามีนวัตกรรมที่สามารถ จัดการกับปัญหามะเร็ง จนประเทศที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยทางสมุนไพรด้วยนะ ให้ความเชื่อถือและนำไปใช้รักษามะเร็งในประเทศจีน ก็เนื่องจากว่า เราเนี่ยได้ใช้ วิทยาศาสตร์ล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการพัฒนาสูตรของเรา ให้ไปทำหน้าที่สร้าง ภูมิคุ้มกันในร่างกาย การกระตุ้น killer T cell ด้วยนวัตกรรมของเราสามารถดูแลผู้ป่วยมะเร็งให้กลับมีคุณภาพชีวิตอย่างคนปกติได้อย่างดีเลิศและจะอยู่รับใช้ให้บริการกับผู้ที่มีปัญหาไปอีกยาวนานครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ติดตามนวัตกรรมของแอปโก้ขอให้ได้มีความภาคภูมิใจครับนะฮะ ท่านผู้ถือหุ้นแอปโก้นะครับ สบายใจได้ครับ สวัสดีครับ